ライダー変身。
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bullfrog Rider นะครับ ประเดิมตอนแรกนะครับ เป็นการ์ตูนที่ผมชื่นชอบเลยละกันนะครับผม วันนี้ก็เป็น One Piece Film Gold นะครับผม ซึ่งเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่อาจารย์โอดะเป็นโปรดิวเซอร์และเป็นครีเอทีฟเองนะครับผม ปีนี้นะครับนับเป็นปีที่ 7 แล้วครับ อย่างการ์ตูนยอดนิยม คือ One Piece นะครับ ก็ได้ผลิตภาพยนตร์ออกมาเป็น One Piece Film นะครับ เป็นเรื่องที่ 13 นะครับ และชื่อภาพ The Movie ที่จะถึงนี้นะครับ ก็ชื่อว่า One Piece Film Gold นะครับ ซึ่งได้ปล่อย teaser แรกและ teaser 2 มาแล้วครับ ซึ่งเป็น teaser ใหม่นะครับผม ครับและช่วงนี้นะครับก็เป็นการแนะนำตัวร้ายของ One Piece Film Gold นะครับ เรามาดูตัวร้ายตัวแรกกันนะครับ ก็ชื่อว่าเขาชื่อว่ากิลเทสโลนะครับหัวหน้ากลุ่มโจรสลัดเทสโลซึ่งปรากฏตัวใน One Piece Film Gold นะครับ เขาถูก ออกแบบมาในรูปร่างของชายชุดชมพูนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของเรือสีทองอลามมหึมา บ้านแตกสลายขาดนะครับนามว่าแกรนเทสโลนะครับ เขานะครับก็ยังมีบทบาทสำคัญที่เป็นฐานะเจ้าของบ่อนคาสิโนและ สถานบริการอ่างอบนวดความบันเทิงมากมายนะครับ ซึ่งรัฐบาลโลกนะครับได้กำหนดให้เป็นเขตปลอดทหาร โอ้ต้องเป็นขาใหญ่แน่ๆนะครับ ที่มีความสัมพันธ์กับรัฐบาลโลกแน่ๆเลย ซึ่งตามข้อมูลนิตยสารของจำนะครับ ในสัปดาห์ที่ผ่านๆมานะครับ กิลยังถูกขนานนามว่าเป็นราชาแห่งบ่อนคาสิโนนะครับ ผู้ที่ควบคุมเงินเบรีจำนวน 20% ของโลกใบนี้นะครับ โอ้แม่ง รวยมากครับ และเป็นผู้ใช้ผลปีศาจเช่นเดียวกับสมุนคนอื่นๆนะครับ โดยจากการบอกในวิดีโอนะครับ และเขานะครับก็ยังใช้ผลปีศาจ Go Go นะครับ ซึ่งเป็นผลปีศาจที่ไม่ทราบข้อมูลนะครับ แต่ดูจาก teaser แล้วก็น่าจะเป็นการควบคุมทองคำนะครับ เหมือนของเหลว และปรับเป็นรูปร่างต่างๆ หรือว่าใช้ในการต่อสู้ได้นะครับ และที่สังเกตนะครับก็จะมีมือของเขาครับก็จะมีแหวนนะครับ แหวนในนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับน่าจะมีความสัมพันธ์กับพลังของเขานะครับผม และคนต่อมานะครับก็ชื่อว่าบัคฮาร่านะครับ เป็นหญิงสาวสวยมากครับ มีรูปร่างงดงามนะครับ เป็นผู้เฝ้าประตูของเรือแกนเทอร์โซโลนะครับ ที่ใช้ผลปีศาจลักๆนะครับ โดยเธอนะครับจะเป็นคนคุ้มกันกลุ่มหมวกฟางเมื่อมาถึงเรือนะครับ ผู้ที่ถูกสัมผัสโดยหญิงลึกลับผู้นี้นะครับก็จะได้รับโอกาสแห่งโชคชะตานะครับ แต่มันจะดีขึ้นหรือแย่ลงนั้นสำหรับใครก็ ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผม และคนต่อไปนะครับก็ชื่อว่าไดส์นะครับชายร่างใหญ่ผู้ดูแลเกมที่น่าตื่นเต้นที่สุดนะครับ เขามีลักษณะใหญ่โตมโหฬารมีรูปร่างคล้ายพิก้านะครับ แล้วก็ แฟรงกี้นะครับไดน่าจะเป็นผู้มีพลังผลปีศาจเช่นเดียวกันนะครับ แต่ก็ไม่ทราบนะครับว่าจะเป็นผลปีศาจแบบไหนนะครับผม และต่อมานะครับก็เป็น สมาชิกคนที่ 4 นะครับมิสเตอร์ทานากะนะครับผู้ดูแลความปลอดภัยประจำเรือแกนเทอร์โซโลนะครับเป็นผู้ใช้ผลปีศาจ นิเกะนิเกะนิเกะนะครับ ซึ่งบทบาทที่เกี่ยวข้องของเขาก็น่าจะเป็นการดูแลเหมือนทหารนะครับผม และคนสุดท้ายนะครับก็ คาริน่านะครับหญิงสาวสวยผู้เป็นนักร้องที่จะมาตามเดินตามทางความฝันนะครับ ที่จะไปประกวดเดอะสตาร์นะครับผมคาริน่าเป็นราชินีนักร้องแห่งเรือแกเทอร์โซโลนะครับ ผู้ใช้ผลปีศาจเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งถ้าเขาใช้ผลปีศาจก็น่าจะเป็นการเกี่ยวกับเสียงหรือว่าการร้องเพลงหรือว่าเกี่ยวกับตัวโน้ตอะไรประมาณนี้นะครับผม ครับแล้วก็ นอกจากตัวร้ายในเรื่องแล้วครับ ก็ยังมีตัวละครใหม่ที่เข้ามาเฉิดฉายใน One Piece Film Gold นะครับผม ซึ่งก็คือ ร็อบรุจิครับ แล้วก็สแปนดัมนะครับ แล้วก็ซาโบนะครับ แล้วก็โคอาล่านะครับ ซึ่งเป็นการดีไซน์เครื่องแต่งกายใหม่นะครับ ก็จะเป็นการแต่งตัวที่แบบดู เท่ดูสวยขึ้นนะครับ แล้วก็ร็อบรุจิก็จะเข้ามาเป็น CP0 นะครับผม อีกทั้งนะครับกลุ่มหมวกฟางก็ยังมีการดีไซน์ตัวละครใหม่นะครับ มีการเปลี่ยนชุด มาในทีมของ ครับมาในแนวของเด็กไฮโซนะครับผม ก็ดูรุกเป็นป๋าอยู่ในตัวเองนะครับผม ซึ่งยังมีตัวละครใหม่ ซึ่งเป็นสัตว์นะครับอีก 2-3 ตัวนะครับ ก็ ยังไม่ทราบชื่อนะครับ ตอนนี้ก็มีแค่รูปร่างนะครับผม ครับข่าวของ One Piece Film Gold นะครับผม ก็ยังมี นักพากย์เสียงที่อาจารย์โอดาได้เชิญมานะครับผม เป็นตัวร้ายที่เป็นเต่าทะเลนะครับ
そして夢が叶うその時が。今回オカリナさんが演じるのはカメ。
カメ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 。いや、もう緊張しました。いや、でも嬉しいです、なんか。
อีกทั้งครับเรามาดูทีเซอร์ใหม่ด้วยกันดีกว่าครับผม
ようこそ世界最大のエンターテインメントシティ、グランテゾーロへ。私はこの船のオーナー、ギルド・テゾーロと申します。
最初に言ったでしょ。騙された方が負けなのよ。
これを見過ごせってのか？
あいつの通り名は怪物だ。
すべては黄金に支配される。金のないやつは何も手にできない。支配されるしかないんだよ。
支配なんかされねえって言ってんだろうが。
怒りをもっとくれ、本気になりたいんだ。
このクソ野郎が！イカれ麦わら！お前が守ろうとした大事なものは全て俺の力に飲み込まれる。
お前は俺の大嫌いな奴らにそっくりだ。
これが神の姿だ。
テゾーロ。
one piece film gold。
<coughs> ครับเป็นยังไงบ้างครับกับ The Movie ภาคนี้นะครับ ก็จะมีเกียร์สีแน่นอนครับผม ซึ่งต้องมาตบไอ้กิลเทสโลให้มันคว่ำมาเลยนะครับผม วี่นี้ครับก็จะฉายในวันที่ 23 เดือนกรกฎาคม 2016 นะครับ ถ้าเพื่อนๆทุกคนนะครับสนใจก็ ในวันเวลาดังกล่าวก็ครับ ก็จองตั๋วกันได้เลยครับ และเราก็จะไปดูด้วยกันนะครับผม Bullfrog Land Channel Channel ของคนว่างๆที่ต้องการใครสักคนบ้านมา subscribe นะครับผม ฉันต้องเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย